มาส่งหญ้าพี่น้องส่งหญ้าแพงโกลาทางบ้านหยังบ้านยายบ้านเฮา
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงคุณแม่หยังล่ะเฮานี่
อันคุณแม่จงรัก
คุณแม่จงรักเฮาเลี้ยงหยัง
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเลี้ยงมาโดนและบ่ยาย
เลี้ยงมาได้2 ปีแล้ว
โอ้เพิ่งเลี้ยงเนาะแต่ว่าหญ้ายังบ่เคยปลูกจักเที่ย
แม่น
เที่ยแรกเนาะนี่พี่น้องเพิ่นเอาหญ้าแพงโกลามาปลูกที่เฮาจักไรหลายยายอยู่แถวนี่หลายติ
70 80
ป๊าดที่มาหลายแท้เฮาซื้อบ่หรือเฮาดินได้ซื่อๆโอ้ซื้อทั้งสวนอ้อยกับทั้งเฮาบ่นั่น
ซื้อ แม่นแม่นเบิดล่ะนะ
โอ้70ไร่ลูกชายไปเฮ็ดงานอยู่ไสยาย
ลูกชายไปทำงานอยู่เกาหลี
อยู่เกาหลีจักคนลูกเฮา
ลูกอันมีสามคน
ลูกสามคน ไปเฮ็ดงานเกาหลีเบิดบ่
ไปเฮ็ดงานเกาหลีผู้หนึ่ง
โอ้ผู้หล่าบ่เกาหลีนี่
อันลูกกก
โอ้ผู้ใหญ่เพิ่นได้ลูกได้เมียแล้วบ่
เพิ่นได้แล้วเพิ่นเอาเมียอยู่เกาหลี
โอ้ได้เมียอยู่เกาหลี
อันคนเชียงใหม่เชียงราย
บ่แม่นคนเกาหลีบ่เมียเพิ่นนั่น
บ่
คนไทย
คนไทยนี่
แต่ว่าไปได้อยู่เกาหลีซื่อบ่นึกว่ามันได้ไผเกาหลีบ่แม่นเนาะ
เออแม่น บ่บ่บ่
อันนี้หลานบ่นั่นนี่บ่ลูกเพิ่น
อันนี้หลานลูกสาวล่า
โอ้ลูกสาวล่ะที่อันก็หลายเนาะยายเนาะยามแล้งมันมีน้ำบ่บัดนี่
นะยามแล้งก็บ่อึดน้ำอยู่หนองสาตาเพิ่นเฮ็ดไว้
แห้งแห้งบ่สาเฮานี่
บ่แห้งทางเทิงก็สามหน่วยทางนี้
โอ้สาหลายเนาะผู้ดีแล้วปลูกหญ้าก็สูบน้ำใส่นาแล้งใส่แล้วควายเฮาอยู่ไส
อันนี้อยู่คอกอันนี้อยู่เถียง
โอ้ควายเลี้ยงมาได้จักปีก็
ได้2 ปีนี้นี่แหละ
2 ปีนี่
เออ
ตอนนั้นซื้อแพงบ่ควาย
ซื้อแพงอยู่นะพอซื้อมา160,000
ทั้งเบิดนี้คอกนั่นบ่
บาทนี้ก็มาซื้อเพิ่มอีก50,000
โอ้ทั้งเบิดนั่นซื้อ160,000อีก50,000ก็เป็น201,000
แม่น
เดี๋ยวนี้ลงทุนนั่น
เออ
มีจักตัวทั้งเบิดเดี๋ยวนี้
15 ตัว
15ตัวเลี้ยงมา2 ปีเนาะมันได้ลูกจักตัวแล้วมาอยู่ในห้องนี่
ได้สี่ตัว
ได้อันสี่ตัว
ได้สี่ตัวแล้วลูกมันน่ะ
แม่นหากก็ซื้อเพิ่มอีกว่าหันนี่ห้าตัว
โอ้ลงทุนทั้งเบิดนั่น200,000กว่า
แม่น
200,000
200,000แล้ว อันนี้คุณพ่อดิเนาะพ่อยังหึบันคุณพ่อยัง
ปู่จรวด
ปู่จรวดโอ้ซื้อจรวดพี่น้องจรวดหนองแวง
เอาจากเบิดเยอะ
โอ้เขาจักอยู่เนาะอันว่าปู่จรวดหนองแวงเขาฮู้รถ
ปู่จรวดน้องแม่เขาจะได้
เออ
สิเฮ็ดฟาร์มงัวเดี๋ยวนี้
โอ้สิเฮ็ดฟาร์มงัว
สิล้อม48ไร่ล้อมหมดเลย
โอ้
48มันตายไปแล้ว
กาย48
เสียงัวมาลงอีกเศร้าแม่
โอ้ก่อนสิเอางัวมาลงต้องเอาหญ้ามันพอสักก่อนเด้อรีบปลูก
สิปลูกหญ้าเด้อเฒ่าแก่
อ่า
ปลูกหญ้าไว้จักไร่สองไร่กัน
หัวอยาเอาหน่อยปานนั้นเด้อให้มันได้หลายได้หญ้าให้มันมีสุหญ้าเด้อหญ้ามันสิมีหญ้าในอันนี้หญ้าแพงโกลาเขาห้องแพงโกลา
ยายไปจังซี่บ่
แม่นซ้ำบอกเมื่อกี้นี่แหละซ้ำสอนเมื่อกี้นี่
ยายอ้อมันสิตาย
มันสิตายเจ้าอยากให้มันกายมือนี่เด้อให้ปลูกแล้วมือนี่เด้ออย่าเอาไปฆ่าเมาหรอก เอาหญ้าตากแดดไว้มันแห้งนั้นบ่ได้มีห่างได้หญ้าเนี่ยมันต้องมักแช่น้ำมันสิขึ้นของมันเองดอกอย่าขาดน้ำเด้อมัน
บ่ บัดนี้ปุ๋ยเฮาใส่อยู่บ่ครับ
จะเผาใส่ช่วงนี้คันสิใส่แต่ที่แรกพุ่น
ให้มันติดจังไดกันเนาะ
มันติดซะก่อน
ผมจะเอา
ถ้ามันติดแล้วเจ้าลดน้ำลงได้แต่ว่าให้ได้ติดให้เจ้ามีน้ำแฉะๆไปเลยอย่าให้ขาดน้ำเด้อ
ปุ๋ยใส่
คันมีน้ำเนี่ยบ่ตาย
ครับครับ
ถ้าขาดน้ำมีโอกาสตาย
เพิ่นนี่มักน้ำ
มากน้ำมากน้ำ
บ่ยากกันมักน้ำ
มากน้ำแต่ว่าบ่มากหลายเด้ จะสับแห้งเนี่ยหามากเพราะแฉะๆนี่
เพราะ ครับครับพ่ออาจารย์
โอ้พ่อจรวดบ่ติ
ปู่จรวด
ปูจรวด
มาแต่หมู่16เขาหูจักเบิ้ลละห้มู่5หมู่บ้าน
โอ อันเสาหัวนี่ไปซื้อมันได้ใส่เสาหัว
ซื้อมาแต่บ้านม่วงต้นละ95เนี่ย
95 เอ้า
สร้างมา500ต้นเนี่ย
โอ้
ออกเบิ้ลเลย
บ่
แต่อันนี้ก็ไฟ
เจ้าผัด
โอ้ยโอ้สบายเลย
เจ้าผัดก้นเอาบ่ติ
ไว้เอาได้แง่แล้วลูก
เจ้าเอาเนี่ยแง่นี่เจ้าเอาให้มันจำเด้อจำค่อยมันนั่น
เอาจำเลยค่อยเลย
จำค่อยเลยเอาค่อยเป็นวัดมันบัดนี้เจ้าปอนลงมันสิอยู่มันก็บ่ติงบัดนี้ คันเจ้าเสียพ่อก้อยโดยมันหักนี่มันล่ม นี่เสาคนสิบอก
ที่แรกอันนี้เลยเท่าแก
ฮะ
ผมเอา50เส้น
บ่ได้บ่ได้โอ้โทษหลายๆเด้อก็ลงหญ้าอยู่50 เซนบ่ได้เด้ต้องจำค่อยมันน่ะโลด ค่อยน้อยมันค่อยใหญ่เด้เนาะ
คุย6 นิ้วละ
เออค่อยน้อยๆน่ะนะเออค่อยน้อยจำค่อยมันเลยนี่เจ้าเอาลงจำแล้วเจ้าป้อนลงป้อนลงโลดบาดนี่ อยู่บ่มีหัก อันนี้มันสิล้มนี่เจ้าฝัง50 เซนใส่ควายไปหาไปผสมควายแน่
50 เส้นนี่นี่บ่เท่าแกมาพี่
บ่ เออ50 เซน
ผมถือ บาทเดียวแม่จำค่อยมาเลย
โอ้ยจำค่อยเลยจำค่อยมันสวายมันนั่นเจ้าถอนไม้เลยมันยังสิได้มันโค้งอันนี้มันสิล้มมันย่ามงัวมันเนื้อมันก็ล้มตัวเนาะเห็นไหม โอ้ยตีนูแดกนูแดกอยู่นี่แม่ บ่ได้บ่ได้ เจ้าเฮ็ดใหม่เจ้าแท้ลงให้จำเสามัน2 เมตรผมบ่แม่นบ่ว่าเบิ่งควายงาม
เอาพอมันตัวไหนมาเสิร์ฟผม
ปูจรวดว่าติ
ครับ
โอ้แม่โค้งเหล็กอันโค้งหยังอันนั้น
งัวนุ่มตัวตะเกา
โอ้แต่เก่าเลี้ยงงัวนมบ่
ครับ
โอ้ลูกชายเฮ็ดงานเกาหลี
เกาหลีไม่ยิ่งอยู่สวีเดน
โอ้แม่ยิ่งก็ไปคือกัน
ได้ผัวอยู่สวีเดน
ปาด
แต่ว่าผมสิล้อมแม่นเบิดนี่
ล้อมรถดอกล้อมรถ
ล้อมเลี้ยงทงนี่เลี้ยงควายทงใต้ดำหน้ากินบัดนี่
โอ้จะไปดามร้านอะไรหน้านั่น
โอ้ยจะว่าเอาเบิ่งบัดเนี่ย
เอาควาย
อ้วนอยู่เด้มันหักเกียกกี่ตัวมันเสือ
โอ้ย มันนั่นเจียกที่ตัวเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะ
เฮ้ย
ลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่นี่
ควาย ว่าเพิ่นควายนี่บ่
แต่ควายนี่แหม
200,000 กว่าอยู่นี่
โอ้200,000
ควาย 15 ตัว
แต่ว่าขายแค่ไป
ยังบ่ขายเด้
ยังบ่ขายเนาะ
สิคัดออกเด้
โอ้ได้พ่อพันธุ์บ่ล่ะมีพ่อพันธุ์บ่
ยังจัดมาเนี่ย
โอ้พ่อพันธุ์น้ำตลาดแล้วย่ำอันไปเบิ่งตัวงามเด้พ่อพันธุ์แหม่
จัดให้ผมนะ
ราคาถูกๆนึงเดี๋ยวลูกชายเราเจ้าเบิ่งไล่เขาอยู่ดอก
เออมันลงอยู่
เออเบิ่งอยู่บัดย่ำได้เอาพ่อพันธุ์มาใส่เฮาสมใส่แต่เก่านี่
ผมไม่ได้สมเนี่ยเอาควายเขามาสมอยู่เนี่ย
โอ้อย่าไปเอาควายเขาซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์เฮาโลดบอกงี้มันบ่ได้แพงเด้เฮาซื้อตัวละ30,000นี่สู้ควายน้อยมาท่อมเอา
ก็
เอาบักลูกบักอันลูกบักไม้หรือเอาลูกบักอันปังแปดริ้วโลด จักโตทั้งเบิดนี่
15 ควาย เจ้าเสียบ่เสีย
เออ
ตัวน้อยๆมันก็คุ้นแท้
โอ้ยมันหูมันคุ้นเนาะไผได้ไปเลี้ยงให้บัดนี้
ก็ปล่อยเขาไปสวนอ้อยนี่
โอ้มันมีสวนปล่อย
มันมี
ที่เฮาบ่อึดเนาะ
เลี้ยงของเขาได้นี่
ยายว่าที่เจมันเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าบ่นี่
บ่
ระวังเด้อยายเขาไหลมาเด้อดำฆ่าหญ้าที่ยายงัวเฮากินเด้ กินอันตราย
นี่ครับกิน
โอ้แต่เก่าเลี้ยงงัวนมหมดติ
ครับ
เป็นจังไดเลี้ยงงัวนม
มันก็ล่มไหลไปแล้ว สมัยนั้นพ่อเลี้ยง
โอ้
ผมไปอยู่ซาอุ
โอ้
พ่อผมจะเลี้ยง
เจ้าก็เคยไปเฮ็ดนำแม่เมืองนอกคือกัน
โอ้ย ไปแปดประเทศล่ะ
ปาด
เกาหลี ญี่ปุ่น
โอ้
ไต้หวัน ซาอุ
ของแม่นลูกก็ส่งไปเมืองนอกคือกัน
บัดนี้ให้ลูกไป
ลูกไปแทน เฮามันเฒ่าแล้ว
เออ ผมไปบ่ได้เงินแหม
ไปเปลี่ยนหยัง
หมอยเพิ่นก็เล่นไฮโลกับแม่ยิ่งกันแล้วล่ะ
โอ้
แม่คนค่อยเขี้ยว
คนค่อย
บัดลูกไปบ่ได้เงินนี่
โอ้ ลูกเขาบ่มักเล่น
เออ ได้เดือนละ 5-6 หมื่นเนี่ยมันส่งมาเนี่ย
โอ้ โตเพิ่นมักเล่นบัด โอ้
ผมไปเล่นแม่ยิ่ง
ดู
บัดนี้มันฮู้จักเป็นคนเนี่ยบัดนี้
เนาะ
ซื้องัว
โอ้ย ได้การ ได้การ
นี่ซื้อที่เขาอีกที่นี่
คือเฮาบ่เฮ็ดคอกแบบแห้งๆบ่ได้บ่
ผมสิเฮ็ดใหม่
เฮ็ดเป็นฟาร์มแหม
มันสิจกนี่ จกกอไผ่ออก
โอ้ เฮ็ดเป็นถมที่เด้อ เห็นบ่ฟาร์มเขาเจ้า
มันสิเฮ็ดใหม่
เบิ่งตัวอย่างงามบ่ เฮ็ดจบเจียจบเจีย
มันสิเฮ็ดใหม่
นี่ควายพี่น้อง
เออ มันสิเฮ็ดใหม่
15 โต ที่แรกเขาลงทุนใหม่ๆ ซื้อมาจักโต
ซื้อที่แรกนี่ ซื้อคอกนี่หกตัว
เออ
150,000
150,000 แล้วซื้อมาเพิ่มอีก
ซื้อมาเพิ่มอีกห้าตัว ห้าตัวนี่เขาซื้อ 50,000 นี่
50,000 ถืกตัวละหมื่นเนาะ
เออ ถืกตัวนู้นนี่
โอ้
ซื้อห้าตัวมันก็เป็นควายเถิกน้อย
ช่างมันดอก เฮาซื้อมันอันนั้นดอก
เลี้ยงไว้ถ่าเล่นไพ่ควาย
เนาะ
เออ
ได้พ่อเด้อ เอาพ่อมาใส่เด้อ ซุมมัน
ซื้อ
ซุมมัน ซุมมันเถิกนั่น โตมันเถิก มันพอเซิงนั่น ขายออกโลดเด้ มันสิเซิงแม่มันเด้
เออ นี่
ขายออก ขายออกเราไปเปลี่ยนเอาควายงามๆมาแม่
ครับ
เถิกน้อยเห็นบ่ บอกว่ามันขายได้แล้วรุ่นนั้น
เออ
ก็ไปซื้อเอาอันนั้นพ่อใหญ่ๆมาคุ้มฝูงเอา บ่ต้องสมเทียมดอก
ครับ
เพราะว่าเฮามันควายฝูงมันจับสัตว์ยาก
เออ
แต่ว่าคอกเฮ็ดใหม่คอกเนาะ
อีเถอะ เออ อีห่าต่ำ
เฮ็ดคักๆ โอ้ หน้านี่ก็หลายเนาะ
ว้าย
นี่
นี่ นี่บ่เสีย
หญ้าหลงนั่นติ หันหญ้าหลงนี่เจ้าปลูกใกล้ๆหม่องขี้ควายไหลลง หญ้าหลงน่ะมันสิมักขี้ นี่ หันใดมัน
โอ้
ขี้ไหลลงนี่เจ้าไปปลูกใส่โลดหญ้าหลง โอ้ย คราวเดียวได้ตัด หญ้าหลงมักขี้
พุ่นเด้เสีย ผมเฮ็ดอยู่ให้พุ่นเด้
เออ แล้วเฮาเปงไปเฮ็ดท่อไปพุ่น
ผมจะเฮ็ดท่อไป
ใส่ละหม่องปลูกหม่องหยังแพงกุลาให้พวก
เด้ เด้ เด้
มันเปงน้ำตกอยู่แม่นบ่
ตก ตก จูบน้ำใส่ก็ได้ จูบหนองสาลงใส่
โอ้ นั่นแหละ ปลูกใกล้ๆน้ำ ปลูกหลายๆเด้อ ปลูกหญ้า ขยายพันธุ์ให้มันหลายๆ หลายๆหญ้า อย่าเอาแนวเดียว
ครับ
หญ้าหลงแน่ หญ้าในแน่ หญ้าแพงโกลาแน่ แล้วปลูกโลด คุณน่ะ ควายพี่น้อง ให้ละนอนเฝ้า
ผมแล้ว
โอ้
นอนอยู่หน้าดิ
บ่แต่ว่าตอนช่วงเฒ่ามาเศร้าดื้อไป
เศร้าล่ะ
เศร้าแล้วเนาะ
ได้ก็บ่ซัด
โอ้ได้ <laughs> ได้บ่ซัด
เศร้าแล้ว
เศร้า
ตะกี้ผู้ใดสิว่าปู่จรวดเบิดหนองแวงสามหมู่บ้านเนาะ
บ่เอามาเทียบ
ผมแหละผู้คัก
คักกว่าหมู่มันบ่
เศร้าแล้ว
เดี๋ยวนี้เบิดแม็กเบิดแม็กแล้ว มันใส่มันยิ่งหลายเพิ่นบ่ฮะ
ยิ่งหลาย
<laughs> โอ้ผ่านเมืองนอกมาหลายประเทศว่าติ
โอ้ยไผจะไปซ้ำ
เนาะ
ผมเนี่ยแปดประเทศแล้วได้ทุกภาษา
มันได้หน้าหลายธงอยู่บ่ไปอันงามงาน
ได้
บ่ได้
ได้แต่หน้าอีเตา
<laughs>
ลูกไปยังได้กู้ขึ้นนี่
อ๋อลูกไปกู้สถานการณ์ให้ไหมลูกไปนี่ได้งัวได้ควายพี่เนาะ
พอเป็นล้านนี่นี่
บ่
หน้าทุ่งนี่
โอ้จักไรลูกซื้อให้นี่
48
48ไรล้านหนึ่ง
ครับ
โอ้ใครอยู่
ได้ถึงต่อย
เนาะสวนอ้อยของเฮาบ่นั่น
แม่น
ปาด
แม่นบ่ได้ผมจะปลูกหญ้าเนี่ยนะ
เนาะเฮาอาศัยปลูกหม่องใดมันใกล้สานี่แนะนำให้หม่องใดมันอันใกล้ขี้งัวนี่ขี้ควายไหลลงนี่ เจ้าเอาหญ้าหลงใส่
เออ
แต่ว่าน้ำเฮาบ่เบิดมันบ่น้ำนั่น
บ่เบิด
โอ้
ผมดึงได้เบิดมัน4องศาพุ่นน่ะ
แต่ว่าหน้าแล้งก็บ่แห้ง
บ่แห้ง
มีอันนั้นมีบาดาลบ่ได้เจาะบาดาล
บ่มีเด้
บ่มีบาดาลเนาะ
มี
แต่เก่าเฮาเฮ็ดหยังคือมีสายยางมันยุ่งมันใหญ่อยู่นี่ปลูกหยัง
อันนี้บ่
ปลูกหยังแต่ก่อน
น้ำหยดมันน้ำหยด
เฮ็ดมันน้ำหยดได้ผลบ่บัดนี้
บ่เป็นท่า
โอ้มันเปื่อยบ่
จักมันน้ำมัน
โอ้นี่เจ้าไปเฮ็ดสายหดน้ำเฮ็ดหดหญ้าพอดีเนาะต่อไปใส่แปลงหญ้าเลยนี่
ผมเอาดอกผมสิเอาไม้
อุปกรณ์ก็มี โอ้
สายไปปี
เออสายอ่อนๆนั่นบ่น้ำพุ่งนั่น
ครับน้ำพุ่ง
แต่ว่าต้องเป็นเครื่องแรงดันเด้
เออ
เนาะ
เขากดไปเขาเห็นเขามาปลูกโง่เห็น
เออนั่นแหละแบบของเขานั่นแหละแบบนั้นแหละอยากให้มันลงทุนบ่หลายเนาะแบบนั้นเนาะ นี่แหละ
สั้นล่ะ
โอ้ได้การอยู่
แต่ว่าสายนี่ไม่ได้หรอก
เนาะนี่มองนั่นขี้ไหลลงนี่ฝุ่นนี่ขี้ฝุ่นนี่ไปใส่ได้การเลยนี่ แต่ว่าเฮ็ดใหม่เด้อคอกเด้อเฮ็ดคักๆบ่ยบ่ถือกับเราบ่ได้เจ้าเป๊กเลยแม่นบ่
กินนี่บ่ล่ะ โอ้ยก็กิน
ปู่จรวด
เจ้ามาหาผมรถเนี่ยมันเทศ
เออข่อยเดี๋ยวข่อยเห็นหมองเจ้าแล้วก็ซั่นข่อยอยากสิมาหน้าหาเจ้าบ่
หมูหมาเป็ดไก่ก็
เออข่อยเล่นผ่านมาแถวนี้ดูอยู่ข่อยสิแวะมาหาเจ้า
ย่างเป็ดย่าง
ถ้าเจ้าเฮ็ดฟาร์มใหม่ใหญ่ๆข่อยมาถ่ายให้คนเบิ่งเนาะเจ้าเพิ่นเฮ็ด
เอาฟาร์มเป็นตัวอย่างเลย
เนาะเป็นตัวอย่างเลย
เจริญศิลป์ยังไม่มีนะ
บ่
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งช่วยเบิ่ง
ปู่จรวด
ครับปู่จรวด
จรวดบ้านหนองแวง
หนองแวง
บ้านหนองแวงตำบลบนบ้านเหล่าเนาะนี่พี่น้อง